สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมาเปิดกล่องกันนะครับสำหรับกล่องนี้จะเป็น HGBD Re:Rise Try Slash Blade ซึ่งเป็นพาร์ทเสริมให้กับเก่ากันพาต่างๆนะครับผมจากแอนิเมชันเรื่อง Gundam Build Driver Re:Rise นะครับผม หน้ากล่องของเขาแบบนี้นะครับผม Try Slash Blade นะครับผม Support Weapon High Grade หนึ่งต่อสี่นะครับผม Try Slash Blade นะครับ ซึ่งสามารถได้เป็น สองแบบนั่นก็คือ แบบดาบและแบบผ้าคลุมที่ติดด้านหลังได้ด้วยนะครับผม ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับผม number ศูนย์สี่หนึ่งนั่นเองนะครับผม High Grade หนึ่งต่อสี่สี่ Try Slash Blade นะครับผม Gundam Build Driver Re:Rise นะครับผม ราคากรอบแบบนี้นะครับผม เป็นทั้งดาบและเป็นผ้าคลุมได้ด้วยทั้งหมดติดด้านหลังนั่นเอง Try Slash Blade นะครับผม เปิดกล่องกันเลยนะครับ กล่องที่หนึ่ง สอง คู่มือ อันนี้คือคู่มือประกอบของ High Grade หนึ่งต่อสี่สี่ Try Slash Blade นะครับผม ด้านหน้าแบบนี้ หน้าหลังแบบนี้นะครับผม มีแผงเริ่มทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับผม นี่คือแผง ดี หนึ่ง นะครับผม เป็นแผงพาสใสสีม่วงนะครับผม เป็นในส่วนของรับแสงดาบเองนะครับผม สวยงามแล้วก็อื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับผม อันนี้คือแผง ดี สอง นะครับผม เป็นแผงพาสใสสีม่วงนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมนั่นเองนะครับผม เป็นพลาสติกนะไม่ใช่ยางนะครับผม อันนี้คือแผง อี หนึ่ง นะครับผมเป็นแผงสีดำนั่นเองนะครับผม เป็นในส่วนของปลายดาบและอื่นๆนะครับผม มีแผง อี สอง ด้วยนะครับผม เป็นตรงนี้นั่นเองจะเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับสำหรับ High Grade หนึ่งต่อสี่สี่ Try Slash Blade นะครับผม มีแผงแล้วทั้งหมด สี่แผงนะครับผม น้อยดีนะครับผม ไม่มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ เอาละครับ ก็จบคลิปแล้วสำหรับการเปิดกล่อง High Grade Build Driver Re:Rise Try Slash Blade นะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม หากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ไว้ที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ